شمالي شمالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم والعلماء ورثة الأنبياء، أكرم بهم وارثا وموروثا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความรักความสันติความจำเริญ ความเมตตาความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมรายการตักวาในช่วง ทำไมจะทำไม่ได้ ผมอับดุลกะรีมมินมาน และท่านอาจารย์อาริฟีนแสงวิมานขอเรียนเชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا من نور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ผู้รับชมรายการทุกท่านนะครับ
ครับท่านอาจารย์อาริฟีนครับ
ครับ
ก็ต้องอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์
เป็นรายการใหม่ของเรา
เป็นรายการใหม่ก็บอกท่านพี่น้องผู้ชมนะครับว่า
ครับ
รายการเราเนี่ยเป็นรายการที่จะพูดคุยกันฟรีสไตล์
ใช่ ใช่ครับ
ไม่เครียด
ครับผมแลกเปลี่ยน มุมมอง
มุมมองกัน
ครับผมในเรื่องของศาสนานะฮะ
ทีนี้ ในช่วงรายการใหม่ของเราเนี่ย ทำไมจะทำไม่ได้
ครับ
ทำไมจะทำไม่ได้เนี่ยมันเป็น ชื่อที่กำลังจะบอกถึงจุดยืนและเพื่อที่จะนำหลักการหลักฐาน
ครับ
มาเป็นองค์ประกอบในการนำเสนอกับท่านพี่น้องผู้ชม
ครับผม
ผมจึงมีความคิดเห็นว่า ช่วงรายการของเราเนี่ย ตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเนี่ย ต้องขอเรียนเบื้องต้นนิดหนึ่งนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
เพราะว่ามี อุลามะ ร่วมสมัยในยุคนี้เนี่ยท่านหนึ่งบอกว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยอุมมะห์ประชาชาติในยุคนี้เนี่ยในเวลานี้
ครับผม
ตะอีชูฟีซิรออินเขาจะใช้ชีวิตอยู่กันแบบ ในการถกเถียง
ถกเถียงปะทะกัน
ปะทะกัน
ด้านของความคิด
ใช่
ด้านของทัศนะ
ไบนะมุอัยยะดินวะมุนกะริน
ครับผม
วะไบนะมายะกุลุฮาซิฮิซุนนะห์วะฮาซิฮิบิดอะห์
ครับผม
แล้วมันก็จริงอย่างที่อุลามะร่วมสมัยนี้ได้ชี้แจงว่าและพี่น้องหลายท่านก็คงจะเห็นอาจารย์ก็คงจะรู้ดีอยู่แล้ว
ครับผมชัดเจนนะ
ชัดเจนเลยว่า
ครับผม
ยุคอาคิรซามานในยุคกาลเวลาเนี่ยโต้เถียงปะทะกันว่า กับคนที่ปฏิบัติกับคนที่ปฏิเสธ
ครับ
ระหว่างคนทำกับคนไม่ทำ
ครับผม
แล้วก็บอกว่านี่คือซุนนะห์นี่คือบิดอะห์
ครับ
ทีนี้จึงต้องมาคุยกันแล้วอาจารย์ครับ
ใช่ คือเราเนี่ยอยู่ฐานะที่ทำนะ
ในฐานะที่ทำ
ทำ
ครับ
เพื่อจะชี้แจงคนที่ไม่ทำ
ครับ
ก็ลำบากนะฮะในการชี้แจงคนที่ไม่ทำเนี่ย เพราะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย
ใช่
นะ
ทีนี้ประเด็นปัญหาเนี่ยอาจารย์คนที่ไม่ทำเนี่ยไม่ได้ลงทุนไม่ว่า
ครับ ครับ
แต่ว่าจะขาดทุนเมื่อวิจารณ์คนที่ทำเนี่ยเราจึงมีคำถามเลยว่าทำไมจะทำไม่ได้
ครับผม
ซึ่งวันนี้ผมต้องขออนุญาตอาจารย์ครับที่จะ ขอเริ่มด้วยกับความเข้าใจใหม่ว่าที่จะบอกว่าทำไม่ได้กับทำได้เนี่ยมันคืออะไร นะณตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่านี่คือซุนนะห์
ครับผม
กับกายณเวลาเนี่ยเราจะเข้าใจกันผิวเผินแล้วว่า คำว่าซุนนะห์เนี่ยคนอาวามทั่วไปก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะ ซุนนะห์เนี่ยคือสิ่งที่นบีไม่ได้ทำ
ครับ
สิ่งที่นบีไม่ได้ทำเอาไว้และเรามาทำเนี่ยเป็นบิดอะห์เราต้องทำตามนบีทุกอย่างถ้านบีไม่ทำอย่าไปทำ
ครับ ครับ
อะไรทำนองนี้
แล้วก็บอกว่านั่นคือซุนนะห์
นั่นคือซุนนะห์
ถ้าไม่ทำนั่นคือซุนนะห์
นั่นเป็นอย่างนั้นอีกทีนี้ผมก็เลยตั้งคำถามอยู่ในใจว่าเอ๊ะณเวลานี้ผมว่าคนกำลังจะเข้าใจคลาดเคลื่อนแล้ว
ครับ ครับผม
เนื่องจากว่าอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ประทานความเมตตาแด่พวกเราที่ได้ให้ TV ตักวานี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะชี้แจงเลยว่า
อัลฮัมดุลิลละห์ ครับผม ครับ
ทำไมจะทำไม่ได้ครับท่านอาจารย์อาริฟีนครับ
ครับ
ผมจึงโยงประเด็นเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับผม
ทุกๆคนเนี่ยเวลาจะพูดหลักการหรือนำเสนอจุดยืนของตนเนี่ย ก็ต้องนำหลักฐานมาเป็นองค์ประกอบมาชี้แจงเหมือนที่ท่านนบีได้พูดว่า อัลบัยนะตุอะลัลมุดอี การนำหลักฐานมาแสดงเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคนอ้าง
ครับผม
ดังนั้นอาจารย์รีฟีนกับผมเนี่ย เปิดรายการใหม่ในช่วงรายการใหม่ของรายการตักวาเนี่ย
ครับ
ทำไมจะทำไม่ได้มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเอาหลักฐานเนี่ยมาชี้แจง
เอาหลักการ
หลักการมาชี้แจงใช่
ในกรอบของกิตาบและสุนนะห์
สุนนะท่านนบีมุฮัมมัด
และปราชญ์ ที่มีคุณธรรมในโลกอิสลาม
ครับผม ทีนี้ท่านอาจารย์รีฟีนครับ สุนนะเนี่ย คืออะไร คือขยายความให้คนเข้าใจอย่าให้คนมองว่า อิซีกุโบรเมาลิดตัลกีน ถ้าไม่ทำนี่คือซุนนะห์
ครับ
จะทำยังไงคนเข้าใจนี่ว่าเพราะอย่าเป็นเพียงซุนนะห์แค่ ลมปาก
ลูกปาก
จริงไหมณเวลานี้เนี่ยจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> ครับ ครับผม คือซุนนะห์ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย
ครับ
คือว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ เมื่อ มีการถามคำถามขึ้นมาเกี่ยวเรื่องของศาสนา
ครับ
เรื่องของการคีลาฟียะห์เนี่ยนะครับ คำพูดยอดฮิต
ครับ
ที่มักจะนำมาใช้ก็คือว่านบีทำหรือไม่ทำ ถ้านบีทำนั่นคือซุนนะห์ถ้านบีไม่ทำนั่นไม่ใช่ซุนนะห์
เป็นวาทะที่ขายได้
พยายาม ใช่ครับขายได้ครับเพราะว่าใน
ขายได้
คนยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
ฮาวานัฟซูของคนเราเนี่ย
ครับ
จะไม่ชอบทำจะไม่ชอบทำ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอะไรที่ไม่ทำแล้วสิ่งนั้นคือสุนนะห์นบีแล้วก็ทำให้ตัวเองคิดว่าตัวเองคือสุนนะห์นบีนั้นเนี่ย ถ้าไม่ทำแล้วเนี่ยนัฟซูจะชอบ
ครับ
แล้วก็จะชอบว่าไม่ทำมาดีแล้วนั่นคือสุนนะห์นบีแล้ว
เป็นอย่างนั้นไปอีก
ใช่ครับเพราะว่านัฟซูเนี่ย ถ้าหากว่าเราพยายามทำอามัลอิบาดะห์เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นการข่มนัฟซูของตนเอง
เปลี่ยนจากนัฟซูที่ไม่ดี
ครับ
มาเป็นนัฟซูที่ดีได้
ครับผม
โดยการทำประกอบอามัลอิบาดะห์เยอะ
ครับผมจนกระทั่งในปัจจุบันนี้เนี่ย
ๆครับ
คนอาวามคิดไปว่า ถ้าเกิดสุนนะห์นบีเนี่ย คือนบีทำ
ครับ
ถ้าเกิดนบีไม่ทำนั่นไม่ใช่สุนนะห์นบี ถ้าเกิดว่าสมมุตินะ
ครับ
สมมุติว่าเราไปเชื่อกันอย่างนี้เนี่ยเชื่อว่า ถ้านบีไม่ทำ
ครับ
ทำไม่ได้
ครับ
ถ้านบีทำนั่นคือสุนนะห์นบีเพียงอย่างเดียวเนี่ย นั่นถือว่าเป็นหลักการที่บิดอะห์แล้ว ถ้าเกิดเราไปจำกัดอย่างนี้
ไปทำให้แคบ
ทำให้แคบกับเรื่องศาสนา การทำให้แคบกับเรื่องของศาสนาการทำให้แคบกับสิ่งที่อัลลอฮ์และก็รอซูลเปิดกว้าง
ครับ
นั่นคือบิดอะห์ดอลละห์เหมือนกัน
อันตรายนะ
อันตรายครับ
ครับ
เราไม่ทำอะไรเนี่ยบางทีก็เป็นบิดอะห์เหมือนกันถ้าหากว่าเราไป ทำให้แคบในเรื่องของศาสนาดังนั้นเราจะต้องเข้าใจเป็นเบื้องต้นก่อนว่าสุนนะห์นบีคืออะไร สุนนะห์นบีคืออะไร บรรดาปราชญ์มุฮัดดิซีนบรรดาปวงปราชญ์
ครับ
ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยได้ให้คำนิยามของสุนนะห์นบีว่าอย่างไร
ครับ
เมื่อเราได้ไปตรวจสอบจากบรรดาตำราต่างๆของบรรดาปราชญ์ ซะลัฟปราชญ์คอลัฟที่มีคุณธรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะให้คำนิยามความหมายของอัสซุนนะห์ว่า มาอุดีฟะอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มินกอลินเอาฟิอลินเอาตักรีรินคือสิ่งที่ได้ถูกพาดพิงไปยังท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นจากคำพูดของท่านนบี
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
หรือจากการกระทำของท่านนบีหรือจากการยอมรับของท่านนบี
ครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ดังนั้นซุนนะห์เนี่ย เราสามารถแบ่งออกเป็นหมวดใหญ่ๆอยู่3หมวดด้วยกัน
ครับ
คือ1ซุนนะห์เกาลียะห์
ครับ
ซุนนะห์ในเชิงคำพูด
ครับ
2ซุนนะห์ฟิอลียะห์ซุนนะห์เชิงการกระทำ3ซุนนะห์ตักรีริยะห์ซุนนะห์ที่ท่านนบีให้การยอมรับเอาไว้
ครับ
นั่นคือซุนนะห์ของท่านนบี
ครับ
ถ้าหากว่าเราจำกัดเพียงแค่ซุนนะห์นบีเนี่ยทำอย่างเดียวเนี่ย เป็นการริดรอน ซุนนะห์ที่แท้จริงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
วะอะลาลิฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมาก
ไปพลิกแพลง
ไปพลิกแปลง
ไปจำกัดเฉพาะว่านบีทำหรือไม่ทำ
นะครับ ใช่ครับ
ทั้งที่หลักนิยามของที่ท่านอาจารย์ยกมาเนี่ยมันมาจากทั้งคำพูดของท่านนบี
ครับ ใช่
มาจากทั้งการกระทำและก็การยอมรับด้วยซ้ำแล้วในประเด็นของคำว่าซุนนะห์ที่มาจากคำพูดล่ะ
ครับผม สุนนะห์คำพูด
คืออะไร
สุนนะห์ที่ท่านนบีได้พูดแนะนำเอาไว้
เยอะแยะเลย
เยอะแยะมากมายครับ ดังนั้นคำพูดของท่านนบีเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาปฏิบัติได้เลยโดยเอกเทศ โดยเราไม่ต้องไปรอว่าที่ท่านนบีพูดนี้เนี่ยจะต้องดูก่อนว่านบีทำหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้านบีทำแล้วเนี่ย สิ่งนั้น นำมาปฏิบัติได้แต่ถ้าเกิดนบี
นบีไม่ได้ทำ
พูดแต่ไม่ได้ทำแล้วมาบอกว่าสิ่งนั้นยังทำไม่ได้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นบิดอะห์ดอลละห์มากๆนะครับซึ่ง
สิ่งนั้น อันนี้แหละบิดอะห์จริงๆแหละ
ผมคิดว่าคงไม่มีใครคิดกันอย่างนี้หรอก
ใช่ใช่ไม่มี
ไม่มีใครคิดกันอย่างนี้หรอกแต่เชิงการทำอาจจะมีก็ได้นะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะ
ครับ <laughs>
เราไม่ได้
ครับ
กล่าวหาใครนะครับ สุนนะห์ในเชิงคำพูดของท่านนบีเนี่ยนะครับ
ครับ
มีมากมายซึ่ง เราอาจจะพูดได้ว่าเป็นสุนนะห์ส่วนมากที่ระบุไว้ใน บรรดา กุตุบุซิตะห์หรือกุตุบอัติสอะห์ สุนันทั้ง สุนันซิตะห์สุนันทั้ง6 หรือว่าสุนันติสอะห์สุนันทั้ง 9ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยจะมีสุนนะห์เกาลียะห์เยอะมาก
ครับ ครับ มากกว่าซุนนะห์ฟิอลียะห์
ใช่ครับ
มากกว่าซุนนะห์ตักรีรียะห์
ใช่ครับผม แล้วก็พวกเราส่วนมากเนี่ย ก็บอกกันตรงๆนะฮะว่า สิ่งที่เราได้กระทำเนี่ยส่วนมากจะเอาสุนนะห์ เกาลียะห์มาใช้
ส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่เลยเพราะคำพูดนบีเนี่ย มีน้ำหนักมากที่สุด
นบีไม่ได้พูดแบบเผลอเร
ใช่ครับ
อนบีไม่ได้พูดด้วยกับฮาวานัฟซู
ครับผมจากวะฮีอย่างเดียว
จากวะฮีอย่างเดียว
ดังนั้นคำพูดของท่านนบีเนี่ยจึงมีน้ำหนักมากที่สุด
ครับ
มากกว่าการกระทำของท่านนบี ด้วยเหตุนี้เนี่ยเราน่าจะเน้นเรื่องของสุนนะห์เกาลียะห์แต่ปัจจุบันนี้เนี่ย เอาสุนนะห์ฟิอลียะห์มาเป็นมาตรฐาน ว่านบีทำถ้าไม่ทำบิดอะห์ถ้าทำเป็นสุนนะห์
ผมว่าการพูดและการสร้างความเข้าใจแบบเนี้ย
ครับ
ผมขออนุญาตใช้แบบนี้เลยว่ากำลังจะ
ครับ
มอมเมาคนเอาวาม
ใช่
ต้องขอโทษที่ใช้อย่างนี้เพราะว่าหลักการจริงๆเนี่ยก็คือณมุฮัดดิซีนนักหะดีษเนี่ยอุลามะปราชญ์ที่มีความช่ำชองเนี่ยเขาได้ขยายความกับคำว่าซุนนะห์ไว้แล้ว
ครับ ครับ ใช่ใช่
ว่ามาจากคำพูดมินเกาเลนเอาเฟียเลนเอาตักรีเรน
ครับ
ทีนี้เราจะขยายความเลยครับว่าอาทิเช่น
เช่น
ซุนนะห์คำว่าซุนนะห์เกาลียะห์เนี่ย
สุนนะห์เกาลียะห์นี่เช่น หะดีษ ที่รายงานท่านอิหม่ามอัตติรมิซี
ครับ
จากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ความว่าอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
กอละว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยได้กล่าวว่าอิซามารตุม
ครับ
บิริยาดินญันนะห์ ฟัรตะอู กอลูวะมาริยาดุลญันนะห์กอละฮิลุกุซซิกรี ท่านนบีได้กล่าวว่าเมื่อพวกท่านทั้งหลายเนี่ยได้เดินผ่านอุทยานของสวรรค์ พวกท่านจงเข้าไปร่วมเลย เข้าไปร่วมเล็มเข้าไปดื่มด่ำ ในบรรดาอุทยานโดยสวนของสวรรค์นั้น ซึ่งแน่นอนครับว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเมื่อเขาได้ยินคำพูดท่านนบีเนี่ยเขาคิดสงสัยว่า
งง
สวรรค์รุนยามีด้วยเลย
โอ้
บรรดาซอฮาบะห์ก็ถาม กับท่านนบีว่ามาริยาดุลญันนะห์อะไรคือบรรดาอุทยานของสวรรค์นะรอซูล
ครับ
รอซูลบอกว่าฮิละกุซซิกรี บรรดาวงของการซิกรุลลอฮ์ หะดีษนี้เป็นที่ฮัสซัน อันบานีก็บอกฮัสซันนะ
โอ้อัลบานียอมรับด้วย
ใช่ฮะ
<laughs> นี่นบีเนี่ยให้เกียรติเลย
ใช่
ยกย่องว่าเป็นอุทยานแห่งสวนสวรรค์เลย
แห่งสวรรค์ บางทีเราอาจจะไปคัดค้านว่า วงซิกรนี่คือการแสวงหาวิชาความรู้ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าท่านอัตติรมิซีเองเนี่ยได้รายงานอีกหะดีษหนึ่งจากท่านอบูฮุรอยเราะห์
ครับ ครับ
และท่านอบูฮุรอยเราะห์เองก็ถามว่ามัรรัตอุยารอซูลุลลอฮ์อะไรคือการเข้าไปดื่มด่ำเข้าไปเล็มเข้าไปร่วมเนี่ย อะไรคืออะไร
ครับ
ท่านรอซูลบอกว่า ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรก็คือการเข้าไปร่วมล้อมวงซิกร กล่าวซุบฮานัลลอฮ์การตัสบีฮ์กล่าวตะฮลีล
ตัสบะห์ ครับ ครับชัดเลย
ชัดเลยนี่คือ ซุนนะห์เกาลียะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นซุนนะห์ที่ มุสลิมส่วนใหญ่ ในโลก
ปฏิบัติ
ปฏิบัติกัน
ครับ
และก็เป็นมุสลิมส่วนใหญ่ของบ้านเราปฏิบัติกันด้วย
ในประเด็นที่บอกว่าเฮลากุซิกเนี่ยอาจจะเป็นไปในมุมมองของเขาอ่ะคือการเรียนการสอน
การเรียนสอนอย่างเดียว
แต่ว่าในจุดยืนของ แนวทางอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็ไม่ปฏิเสธไม่ฮุกกลมว่าการที่ท่านวิเคราะห์แบบนั้นเป็นบิดอะห์ไม่ฮุกกลมว่าการวิเคราะห์นั้นเป็นเรื่องที่ผิดไม่ฮุกกลม
ครับ ใช่ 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 ครับผม
แต่เหตุไฉนสัมหาอะไรเล่าถึงการวิเคราะห์ฮิลากุซิกเนี่ยว่าซุนนะห์เกาลียะห์ที่นบีส่งเสริมแล้วก็เปรียบเปยว่าวงแห่งการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยเป็นอุทยานสวรรค์ในดุนยา และนบีก็บอกว่า จงเข้าไปเล็ม
ไปเรียนไปร่วมไปดื่มด่ำ
ไปร่วม ผมมีอีกหะดีษหนึ่งในซุนนะห์เกาลียะห์นะซึ่งอยากจะนำเสนอตรงนี้นะครับว่า
ครับ ครับผม ครับผม
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่าจากท่านอบีฮุรอยเราะห์นะครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
ลาตะญะอะลูบุยูตะกุมมะกาบิรอินนัชชัยฏอนะยันฟิรุมินัลบัยติอัลลซีตุกเราะฟีฮิซูเราะตุลบะเกาะเราะห์
บะเกาะเราะห์
รอวาฮุมุสลิมเลขที่ 780
ครับ
ท่านนบีเนี่ยได้ทรงตรัสว่า พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ให้บ้านเนี่ย เป็นสุสาน
ครับ
อย่าให้บ้านเป็นสุสานเพราะแท้ที่จริงชัยฏอนเนี่ยหรือชัยฏอนมันร้ายเนี่ยมันจะเพ่นหนี มันจะกระเจิงเลยทันทีถ้าหากว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยมีการอ่านสุเราะห์บะเกาะเราะห์
ครับผม ครับ
มันก็เป็นการเปรียบเปยว่าเป็นซุนนะห์เกาลียะห์ว่าสำหรับบ้านใดที่อ่านสุเราะห์บะเกาะเราะห์ท่านพี่น้องผู้ชมครับ
ครับ
เราต้องรณรงค์ให้บ้านของเราเนี่ยมีอัลกุรอานมีการอ่านกุรอานมีการซิกรุลลอฮ์เพื่อให้ชัยฏอนมันร้ายเนี่ยไม่มาสิงสถิตอยู่
ครับ
แต่คนบางคนเนี่ยเข้าใจว่านบีห้ามอ่านกุรอานที่กุโบร์
คนละเรื่อง
คนละเรื่อง <laughs> มันเป็นการกินายะเป็นการเปรียบเปยว่านบีเนี่ยยกย่องสำหรับบุคคลที่อ่านอัลกุรอานสุเราะห์บะเกาะเราะห์เนี่ยชัยฏอนจะไม่มายุ่งจะไม่มาอยู่ในบ้านหลังนั้น
ครับ ครับผม
เพราะว่ากุโบร์เนี่ย เงียบ
เงียบ
เงียบแล้วอย่าทำให้บ้านเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ว่าห้ามอ่านอัลกุรอานที่กุโบร์
ว่า เป็นความ การวินิจฉัยที่น้ำหนักดอแอฟมาก
อ่อนมากเลยอ่อนมากเลย
คืออ่อนมาก อ่อนมากครับ
นะครับก็เป็นประเด็นเรื่องของซุนนะห์เกาลียะห์
กอลียะผมมีอีกฮะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของสุนนะห์เกาลียะห์เช่น ท่านอิหม่ามมุสลิมเนี่ยได้รายงานหะดีษ จากท่านนบีว่า มันศ็อลลาอะลัยยะศอลาตัน
ครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิอัชรันผู้ใดที่ทำการศอลาวาตแก่ฉันหนึ่งครั้งเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ ครับ
อัลลอฮฺตะอาลาจะศอลาวาตแก่เขาถึง10ครั้งด้วยกัน ถึง10ครั้งด้วยกัน
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสุนนะห์เกาลียะห์สุนนะห์ที่ท่านนบีได้ บอกกำชับเอาไว้เหมือนกับว่าใช้ให้เราเนี่ยศอลาวาตให้เยอะๆไม่ใช่ว่าใช้เราศอลาวาตเพียงแค่ครั้งเดียว
ครับ
เพราะว่ามีหะดีษ สายรายงานอื่นเช่นหะดีษที่รายงานโดยท่านอัตติรมิซีและท่านอิบนุฮิบบานเป็นต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้รายงานจากท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รายงานจากท่านนบี
อัลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้กล่าวว่า อินนะเอาลันนาซิบียะมัลกิยามะฮ์ อักซารุฮุมอะลัยยะศอลาตัน แท้จริงมนุษย์ที่มีความใกล้ชิดฉันมากที่สุดในวันกิยามะห์ ก็คือผู้ที่ศอลาวาตฉันมากที่สุด
ศอลาวาต ชัดเจนเลย
นี่คือสุนนะห์เกาลียะห์ที่พี่น้องมุสลิมอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ย จะนำมาใช้ ในการศอลาวาตแก่ท่านนบีในทุกวโรกาส
ไม่ได้จำกัดเฉพาะเลย
ไม่ได้จำกัดเฉพาะ
แสดงว่าหลังละหมาดเนี่ยผมศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยสุนนะห์เลย
สุนนะห์เกาลียะห์มีระบุไว้เหมือนกัน
สุนนะห์เกาหลี
เพราะว่า ท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้รายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลลุดุอาอินมะฮญูบุน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
ฮัตตายุศ็อลลาอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกๆดุอานั้นจะถูกปิดกั้น
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
คือจะไม่ถูกตอบรับเป็นพิเศษ
ครับ
จนกระทั่งว่า ต้องศอลาวาตท่านนบีซะก่อน
ศอลาวาตแด่ท่านนบีก่อน
จนกระทั่งตรงนี้ฮัตตาลินกอยะกอยะในความหมายมันหลัง
อืม โอ้
จะหลังแบบไหนให้มันหลัง
ใช่
คือเมื่อดุอาเสร็จก็ทำการศอลาวาตศอลลัลลอ
ครับ
ฮุอะลามุฮัมมัด บางคนบอกว่าถ้าเกิดศอลาวาตนบีนี่ต้องอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดเท่านั้นถ้าศอลลัลลอฮ์นี่ไม่ได้
ไม่ได้คือไปกำหนดซีเราะห์เองอีก
ใช่เพื่อทำให้แคบเรื่องศาสนาเพราะถ้าหากว่าคิดอย่างนี้นะ
ทำให้แคบ ครับ
เราไปดูในหะดีษของมุสลิมหะดีษของท่านอิหม่ามบุคอรี
ครับ
หนังสือหะดีษทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เวลาเขากล่าวว่าอันนะรอซูลุลลอฮ์อันนันนบียะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นแหละศอลาวาตเนี่ย
ชัดเลย
ศอลาวาตใช้ได้เนี่ย
แล้วก็ระดับอุลามะนั่นน่ะแล้วก็ให้การยอมรับอิหมัมบุคอรีเวลาจะเอาหะดีษเนี่ยซอฮีฮ์เปล่า
ใช่ ใช่
ซอฮีฮ์ไหมอิหมัมบุคอรีอิหมัมมุสลิมก็ยังกล่าวว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับผม ครับผม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทีนี้ สุนนะเกาลียะห์ที่ผมบอกไป สักครู่เนี่ยที่ท่านนบีบอกว่า มนุษย์ ที่ใกล้ชิดฉันมากที่สุดในวันกิยามะห์
ครับ
ก็คือผู้ที่ศอลาวาตฉันมากที่สุดแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันแปลก
แปลกยังไง
ตรงที่ว่า ถ้าหากว่ากลุ่มใดที่ศอลาวาตนบีมากๆเนี่ย ก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่พร่ำเพรื่อในการศอลาวาตนบี
ครับ
อัลลอฮ์
คือมากไปอีก
มากไปอีก ทั้งที่นบีบอกว่าในสุนนะเกาลียะห์ว่าใครที่ศอลาวาตฉันมากที่สุดผู้นั้น ใกล้ชิดฉันมากที่สุดก็หมายความว่าผู้ใดที่ศอลาวาตฉันมากที่สุด ผู้นั้นคือผู้ที่ตามสุนนะของฉันมากที่สุด
ซุนนะห์ แล้วก็มาขวางลำว่าใครศอลาวาตมากนี่เป็นผู้ที่พร่ำเพรื่อ
นบี พร่ำเพรื่อแล้วก็พ่อนี้ไม่ทำ
แต่นบีเปิดกว้างแล้วตามสุนนะเกาลียะห์ให้
เปิดกว้างแล้ว ถ้าเกิดเราไปแคบเนี่ยบิดอะห์เนี่ย
มากๆ
มินันบิดอะห์ตัดดีกูมาวะซะอัลลอฮุวะรอซูลุ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนหนึ่งจากบิดอะห์คือการทำให้แคบกับสิ่งที่อัลลอฮ์และก็รอซูลเปิดกว้าง
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เสร็จเลยครับ
ปัญหาเกิดขึ้นในปัจจุบัน
อันนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะ
ปัญหาใหญ่ครับ
ขวางใครไม่ขวางไปขวางสิ่งที่นบีเปิดกว้างไว้นะ
เปิดกว้างเอาไว้
นี่แหละกำ
ล้ำหน้า
ลังจะเป็นที่ปะทุเลย
อัลลอฮ์และรอซูล
รู้ดีกว่า ไป
มันอันตราย
อันตรายครับอาจารย์ครับแหมวันนี้หมดเวลาแล้ว
อันตรายครับ ครับผม
เดี๋ยวต่อกันใหม่
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปแต่ว่าเราคงต้องต่อเรื่องซุนนะห์เกาลียะห์ฟิอลียะห์ตักรีริยะห์ต่อ
ในโอกาสต่อไป ครับผม ใช่ครับผม
แต่ว่าด้วยกับเวลาอันจำกัดท่านพี่น้องผู้ชมครับเชื่อว่าท่านคงจะลุ้นที่จะติดตามชมในช่วงตอนต่อไปเรื่องกำลังเข้มข้นเราจะได้ค้นคว้าว่าคำตอบที่แท้จริงแล้วบิดอะห์และซุนนะห์และซุนนะห์ที่จริงเนี่ยคืออะไรไม่เพียงแค่เราจะพูดเพียงลมปากอย่าให้เรื่องแบบนี้มอมเมาเราง่ายๆอะไรที่ศาสนาเปิดกว้างไว้เนี่ยเหมือนที่ท่านอาจารย์ฟีนกล่าวเอาไว้พูดเอาไว้ว่าอย่าไปทำให้แคบ อย่าไปรู้ดีกว่าสิ่งที่อุลามะรุ่นเก่าก่อนเขากำหนดเอาไว้ครับฝากเอาไว้ครับเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์